มุ่นระดับมือ
มาโยน นี่
เอาเลย
โอ้ยจะเป็นแม่น
โอ้ฟักมือ
เดี๋ยวขึ้นมา
ปลาเข็งใหญ่
ไม่ไปหามาเอาอยู่ในบกเหรอ
ไหนคือ แขนบ่แถวนี้
โอน มันหาของหันก็เลยถึงไม่แค่นี้พอดีปลาอยู่ข้าง
โอ้ยมาอยู่เรือเอาไปนี่ก่อน
นี่คุณดู
เอา
โอ้
เอา
โอ้
หนึ่ง สอง ไป
บ่ไปใส่ดอกแคบละ เขาฟังก่อนเลยทางนั้น
ปลาหน่อยเรียนมันกดเลย
ไปอยู่ไกล นั่น
เยอะ
มันแน่น
เลิศเลิศ
เอาไปเที่ยวคนนั้นจังดีเวียดนามเลย
ถือโชว์หน่อย ถือโชว์ก่อน
ไอ้มาอยู่ เพราะมันเหยียบขวด
โอ้ยเบิดแล้วล่ะ
อะไร
ขอเพิ่นไปแล้วล่ะ แล้ว
ปลาตัวงามนี่ครับ
ตัวที่สาม
ปลาเนี่ยปลาตัวงาม
ปลาเมียเดียวกัน
ระวังเด้อ
อู้เอาอีกเอาเปิดเอเปิด
ยกหน่อย
คอยบอกเลยว่าตัวนี้โคตร จะเบิ่ง
ไม่เห็น เอาขึ้นมา
ปลาดุกหนัก
เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาข้างบนเลยหนีบ
เอาขึ้นมาโลด
หนีบดี
เดี๋ยวคอยเอาอยู่นี่ก็ได้จับเป็นอยู่
ไข่มันบ่ตอดหมูอันปลาดุกอันบ่ตอดคน
ไปคุ้มมันเดี๋ยวมันเป็นปลาดุก
ๆปลาดุกบ่เฮ้ย
ปลาดุกหนัก
ปลาดุกหนักอ้าวบานใส่นี่เลย ง่ายวะ
เอามาสางอยู่มองนี่
ว่ามันหา6 ปีแล้วบอกว่าปลาดุก
อู้ ยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก โอ้ย
ผัดเผ็ดผัดเผ็ด
ไข่ด้วยนะ
นี่
ตัวได้ข่อย
มันหลีจังใดวะ
นาเพิ่นมาเถือก
แม่น
โอ้โห
เอียงวะ
จ้ะ
ข่อยยังไม่ได้จับแหดปลาจากตัวเลย
จะขาดอยู่บ่
ปลาดุกตัวนี้ก็ใหญ่ได้รวยๆ
พูดตรงใหญ่ตัวสำคัญกับตัวเอาขึ้นประคองหันเลย
โอ้ยใบบักข้าวยามไหน มันเป็นหัวปลาคอเว้ย
ตัวที่เท่าไหร่ละ
หอยสี่ห้า
โอ้ยมีแต่เราได้หาปลาได้นะ
โอ้มีแต่ตัว
โมเมนโมเมนเอาปลา
โอ้
เอานี่เอานี่มาเอานี่นี่ อยู่ไกลเว้ย
อะไรบ่ได้
อยู่ไกลก็เลย
โอ้ย
มันตายแล้วบ่
บ้านนี้เขาพากันได้หลายตัวเลยมันเป็น10แล้วบ่
บัวยังดิน หอมไหมนะ
โอ้ย
พอได้อยู่ค่ะ
โอ้ยอาบน้ำเปลี่ยนซื้อ
โอ้ยเสียมาทำเมียหมูแดงได้บ่เพิ่นเอ้ย
ได้อยู่บ่ไข่มดแดง
บ่
หน่วยขายให้แน่จักโลได้มะ
นั่นข้างหลังเห็นบ่ ไม่ถูก
โอ้ยมันหลุยอยู่แถวนี่เดี๋ยวไปเลย
กินอะไร
น้องบ่เป็นตะปลาลายเนาะ
ไล่ไปไล่มาเขายังได้ปลาคอหน่อยไปนำอยู่
โอ้ย
ลายเว้ย
บ่เป็นตา น้องบ่เป็นตามีปลาจังได๋มาทางว่า
เออ น้องบ่เป็นตะมีปลา
ดูหลายดูหลายอยู่หม่องเก่านี่2-3เทื่อนั่น ตอนนั้น
อืมลองใส่กันเลย
อ่ะ
โอ้ยใหญ่แต่หัว เนี่ย
วัด
เสียน สุดยอด เลยค่ะพี่น้องเฮ้ยตัวคอใหญ่ สุดยอดบริใหญ่ตัวหัวนี่ตัวใหญ่เลยนี่ น้องธรรมชาติค่ะเฮ้ย บริเลี้ยงบริยัง เบิ่งนี่ อยู่ในนี่ก็เบิ่งเฮ้ยตัวใหญ่ๆ นี่คือแบบบิ๊กเบิ่ม นี่
ฝีมือเจ้าของ
เบิ่งปลาดุกกับตัวใหญ่นี่ เอาลงเบิ่งเลยนี่เบิ่งนี่ นี่ ปลาเค็งตัวใหญ่บ่แม่นเลี้ยงไง มึงนะ ตัวอีดีตัวซ้ำขาคุณเด่น โอ้ยปลาดุกตอนสอนเนาะปลาดุกตัวใหญ่แฮง
ปิด
ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กินป้อยฝอยแหลกของเฮานำในเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เฮาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กดแชร์กดติดตามกินป้อยฝอยแหลกนำแหน่เด้อจ้า